แม่น้อง
แม่น้อง แม่น้อง
เออ
เออไม่ได้สิ
เอาวันนี้เป็นยังไงบ้างคะได้มาร่วมสนุกกับภาพยนตร์
เอาวันนี้งานเออ งานหน่อยเออ
ว้าว
ออฟโซน
ใช
เบก่กี้น่าจะชอบ
จอยจอยมากๆจริงๆก็รอดูเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราชอบน้องๆมากๆค่ะใช่ก็ตื่นเต้นแล้ว
อืม
Red Carpet Concept ก็คือสนุกสนุกมากเนาะพี่ปี
อืม
ใช่เป็นอะไรแบบใหม่แบบสับ
Yeah.
ของจริงเพราะว่าปกติเราจะเดินแบบพรมแดงกันแบบสวยๆอ่ะแต่ว่าตอนพอได้มาเห็นแล้วก็แบบ
โอ้
ว้าว
จริงๆอยากเล่นมากกว่านี้อีก
แต่
จริงเหรอเรา adventure กว่านี้เหรอ
ว่า
adventure
เขาชอบอะไรแบบบูบู
เออ
ใช่
แต่มันมีหลายๆคนก็คือเป็นห่วงว่าเราจะทำยังไงในส้นสูงของเรา
เออแต่
โอ้ไม่ได้ใส่ส้นสูงค่ะวันนี้
เอออ๋อ
อ่า
อ๋อคือเราเตรียมพร้อมมา
สูงอยู่นิดนึง
เพื่อการเล่นนี้เลย
ใช่ค่ะ
ระหว่างโหนบาร์กับกระโดดกับพรมแดงคือตรงนั้นเราชอบอะไรมากที่สุด
ปีนป่าย
ผลบาร์ก็ไม่ได้เนาะเพราะว่า
เพราะว่าเดี๋ยวชุดมันอันนี้
อ๋อ อ๋อ
ใช่กระโดดมั้งให้กระโดดแล้วกันอ๋อติดฟันเหรอ
ติด
เออเออเอา
เออส่วน
เออ
เออ
โอเคใช่ใช่ค่ะ
อืมอืมอ้าว
อ่ะสำหรับหนังภาพยนตร์
เออ
ภาพยนตร์
ฝากเลยละกันค่ะ
ฝากเขาหน่อยนึงค่ะพ็รุ่งนี้แล้ว
ก ฝากด้วยนะคะ HeartOfStone นะคะ ก็เข้าทาง Netflix วันที่ 11 สิงหาแล้ว น่าจะแบบ
อืม
ใช่ค่ะ
มา บูจุใจแน่นอนค่ะ
ไปดูกันเยอะๆนะคะ
Yes
อ่ะ
ในส่วนของน้องฟรีนเป็นไงบ้างตอนนี้สภาพจิตใจ กับเรื่องที่มันเกิดเนาะ
อืม ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนสภาพแวดล้อมเรียบร้อยค่ะ จิตใจก็หนูว่าน่าจะค่อยๆพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะว่า
อืม
หลังจากที่หนูเข้าบำบัดตั้งแต่รอบที่แล้ว มันก็รู้วิธีว่าแบบโอเคมันจะต้อง
อืม
protect จิตใจยังไงมากขึ้นค่ะใช่
อืมอืม
นี่คือพบคุณหมออยู่เหรอ
พบอ้อนักจิตวิทยาค่ะนักจิตแพทย์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ใช่เพราะว่าตอนแรกที่หนูเป็นอ่ะตอนนั้นหนูเป็นวิตกกังวลกับ panic อยู่แล้ว
อืม
ใช่ค่ะพอเจอเรื่องนี้ก็เหมือน
อืม
หนักกว่าเดิมแต่ว่าก็ ยังคงรู้วิธีว่ามันจะ ควร protect ตัวเองยังไง
อืมอืม
ตอนแรกเราเหมือน ดีลกับตรงนี้ได้ไหมพอเรื่อง
อู้ตอนแรก blank เหมือนกัน
อืม
ใช่แบบพอวันแรกที่รู้ก็
อืม
โอ้โอแบบ
อืมอืม
blank ใช่ค่ะแต่ว่า ถือว่าต้องคงสภาพการเป็นศิลปินนักแสดงให้ได้เพราะว่าพอรู้ปุ๊บอีกวันหนึ่งก็ทำงานเลย
อืม อืม
ใช่ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับน้องฟรีนคืออะไรคนรอบข้างเรา
อืม
คือหนูว่า ทุกๆคนสำคัญกับหนูหมดเลยหนูว่าต้องเป็นให้ได้ว่าแบบว่าอะไรคือจุดที่เราจะมาหาตรงกลางกันมากกว่า
อืม
ใช่เพราะเราก็คุยกับทุกๆฝ่ายเลย
แสดงว่ากำลังใจก็มากๆจริงๆเนาะ
อืม
ใช่ค่ะทั้ง ในค่ายแล้วก็นอกค่ายรวมถึง
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็น
ก็
เขา
ไม่เป็นไรพูดเลยพูดเลย
ไฟดับไฟดับ
อ๋อ
เอาไฟดับ
ทางในค่ายทางในค่าย
ไฟดับ
แล้วก็แฟนคลับทุกๆคนใช่ค่ะจริงๆพอ พอรู้เรื่องราวว่าเกิดขึ้นยังไงทุกคนก็โฟกัสในส่วนของคดีความ
อืม
อย่างวัน
ในส่วนของเบกกี้เองมีให้กำลังใจพี่ฟรีนไงบ้าง
อ๋อก็ให้กำลังใจตลอดค่ะก็บอกว่าหนูอยู่ข้างๆนะมีอะไรคุยได้อย่าเก็บไว้คนเดียว
ใช่
อืม
ไม่อยากให้ panic เองหรือว่ารู้สึกไม่ดีเองคือถ้าช่วยอะไรได้ก็เต็มที่
อืม
ใช่เพราะว่าเราคุยกันทุกเรื่องเลยแล้วก็อย่างวันแรกที่คนแรกที่รู้ก็คือเขา
อืม อืมอืม
ใช่ก็คือแบบไปนั่งคุยกันแล้วก็เออ
เออก็ปลอบปลอบ
มีจังหวะไหนที่เราซึ้งกันมากที่สุดครับมีซึ้งเบกกี้ที่สุด
โอ้โฮมันคงเป็นช็อตที่ หนูทำงานวันแรกแล้วหนูร้องแบบ
อ่าอย่า
ร้องไห้แล้วเศร้าตลอดเวลาที่แบบ
อืม
พูดถึงอะไรไม่ได้เลยหนูจะร้องไห้ตลอดอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
อืมอืม
น้องก็ถามว่าแบบเกิดอะไรขึ้นใช่แบบเพราะว่า
เป็นอะไรใช่ เห็นแล้วว่าแบบแววตาไม่สดใสตอนแรกนึกว่าป่วย
อืม
อืม
อืมๆตอนแรกเพราะว่าลงจากเครื่องพอดีใช่ค่ะแล้วพออีกวันหนึ่งก็ทำงานก็เลยแบบ
อืมอืม
โอเคตอนแรกเราจะไม่พูดกับใครแล้วเพราะว่าแบบ
อืม
มันต้องผ่านกระบวนการคิดเยอะๆก่อนอะค่ะก็เลยแบบ โอเคเออลองบอกน้องคนแรก
อืม อืม
พอเบกกี้รับรู้ว่าคนข้างๆเราเริ่มแบบข้างในเขาไม่ดีแล้วเราให้กำลังใจเขายังไงที่แบบเฮ้ยให้เขาผ่านไปได้
คือ วันนั้นหนูจำได้เลยว่าหลังจากถามว่าพี่ฟรีนเป็นอะไรพี่ฟรีนก็พา
ร้องไห้กันทั้งคู่
เข้าห้องน้ำแล้ว
เราเลยยังรู้
ก็กอดแล้วก็แบบพี่ฟรีนก็ค่อยๆร้องไห้ค่ะแล้วหนูบอก
เออ
it's okay ไม่เป็นไรยังไงก็จะผ่านไปได้แบบ
อืม
ลองนำด้วย
อืม
ใช่แล้วน้องก็ร้องด้วย
ใครเป็นนักร้องนำ
แล้ว
ลองด้วย
เบกกี้เหรอ
น้องใครนำต่อ
แล้ว
ลองนำ
เราร้องนำแล้วน้องร้องตาม
อ๋อเราเป็นนักร้องนำเออ
ตามโอเค
ก็เลยเป็นดูโอใหม่
เป็นเออ
อันนี้เรื่องเศร้าอยู่หรอเนี่ย
หนูรู้สึกว่ามันไม่ควรมีใครสักคนต้องมาเจอเรื่องแบบ
ไม่มีใช่
อืม
นี้ใช่ค่ะมัน
ใช่ค่ะไม่ว่าใครก็ตามอะเนาะ
อืม
invade privacy สุดๆ
อืมอืม
แต่ว่าอย่างอีเวนต์หลายๆวันที่ผ่านมารวมถึงวันนี้ก็พิสูจน์ว่ากำลังใจเราไม่เคยหายไปเลยแฟนคลับเยอะ
อืม
ใช่ค่ะต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เคารพแล้วก็เข้าใจในทุกๆการเดินทางของเราทั้งคู่ด้วยค่ะก็อยากให้อยู่แบบนี้นานๆแล้วก็หวังว่าจะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นหลังจากนี้
อืม เออ
ส่วนในส่วนของคดีความใครสามารถพูดได้มากน้อย
เออ
โอ้พูดได้ค่ะแต่ว่า
แค่ไหน
อืม
หนูไม่ที่ไม่ได้อยากออกมาพูดเพราะว่ากลัวรูปคดีความมันจะเสียเพราะว่า
อืม
เราก็ดำเนินการไปในระดับหนึ่งมากๆค่ะหนูรู้สึกว่าเร็วๆนี้อาจจะได้เห็นความเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างเกิดขึ้น
อืม
เพราะว่าหลายคนก็เป็นห่วงเรื่องของ
อืม
อืม
privacy เนาะเพราะจริงๆ
เออใคร
เรา
มันค่อนข้าง sensitive มาก
เข้าใจค่ะคือเราติดตามคดีความตลอดหนูก็คุยกับพี่ทนายตลอดว่าแบบเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อืม
เร็วๆนี้น่าจะได้เห็นอะไรที่คืบหน้าเกิดขึ้นค่ะ
อืม
จริงเราอยากให้เคสเราเป็นกลายเป็นเคสตัวอย่างสำหรับการแบบรุกล้ำพื้นที่ส่วน
อืม
อยากให้เป็นเคสสุดท้าย
อืม
เลยแบบหนู
Should not happen.
ใช่หนูไม่อยากให้ใครจะต้องมารู้สึก
อืม
กับความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นเลยค่ะหนูรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้
อืม
protect จิตใจตัวเองได้ดีขนาดนั้นอาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่เลยจริงๆใช่
อืมอืม
มันถึงขั้นนั้นเลยจริงๆค่ะแบบถ้าสมมุติว่าหนูไม่มีกำลังใจหนูไม่มีใครอยู่ข้างๆหนูอะไรอย่างเงี้ยหนูเป็นเรื่องยากกับการที่อยากมีชีวิตอยู่ต่อมากๆ
อืม
อืมอืม
เลยใช่เคยถึงขั้นนั้นเลยค่ะ
เพราะหลายคนก็เริ่มเป็นห่วงความรู้สึกของศิลปินเนาะรวมถึงขอบเขตของอะไรที่ควรและไม่ควร
มอง อืม
ค่ะใช่อยากให้ทุกคนโฟกัสกับเรื่องคดีความมากๆ
ด้วย
อืม
แล้วก็อยากให้แบบอย่างที่หนูบอกว่าหนูจะต่อสู้แล้วก็ยืนหยัดจะเอาเขามา ลงโทษให้ได้ใช่รับโทษให้ได้
อืม
อ่าหลังจากนี้มัก
มองเรื่องนี้เป็นเบญจเพสไปเลยไหมคะเพราะว่าเพิ่งจะ
โอ
เออ
้
25เมื่อ 2 วัน
25
เป็นจะเพศ
ก่อน
เป็น
เบญจเพสเบกกี้คือเหมือนกับว่าช่วงเวลา
ช่วงเวลาที่
ช่วง
ที่
ไม่ดี
เวลา
มันช่วงเวลาไม่ดี
ของคนเรา
หรอเวลาเราจะ 25จะ
มันเกี่ยวกับ
25
ตาม
ใช่
ตอนอายุ
ความเชื่อ
ใช่
25
ของคน
แค่25เหรอคะ
25 26
35อะไรอย่างงี้มีป่ะ
25 26 ใช่
มี 26แล้วก็ 34 มีช่วง
มี 35
25 35
35
35 15 ไม่
25 26
15 ไม่มี
ดี
35
ลูกมันเด็กเกินลูกค่ะ
เออ
เออ
ฝรั่งไง
Like
สอง
45ฮะ
ลูกค่ะเออ
ใช
สา
่
มี
มห้าใช่
อ๋ออย่างนี้เราก็ต้องระวังไปทุกช่วง
ทุกๆ 10 ปี
ใช่ใช่ทุก10
อายุป่ะ
ปีใช่
ใช่ ต้องมีสตินิด
Oh
เออ
my god
หนูมองไงเรื่องนี้เกี่ยวกับ
มองว่าเออ
แต่พี่
เบญจเพส
AR หนูก็พูดว่าแบบ
เออ
เรื่องหลายๆจะค่อยๆดีขึ้นแต่ว่าหนูว่า คนน่าจะใจดีกับหนู
อืม
อืม
มากกว่า
เออ
โอเคนะ
เบกกี้ให้ของขวัญอะไรพี่ฟรีนเราหรือยังคะหลายๆคนถามหา
อ๋อ
ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอ
เออ
เราไปให้ที่ไหน
อนั่นก็คือ
โรงพยาบาล
เอาไปให้ที่โรงพยาบาลเหรอ
ใช่คือว่าวันที่หนูป่วยหนูอยู่โรงพยาบาลใช่เป็นไซนัสอักเสบใช่ไหมคะแล้วก็แบบก็เลยฉีดยาเลยฉีดยาอยู่แล้วนอนยามันแรงมากอีน้องน้องก็เดินมา
เออ
Happy birthday หนูก็หลับอยู่หนูก็
ฮะ
ฮะ <laughs> ใครมา
ใช่ใช่คือแบบรู้สึกว่าก็อยาก ให้มีความสุขในวันเกิดก็เลยแบบมีเค้กให้มีของ
อืม
อืม
ขวัญให้ก็แบบ
อืม
อืม
น่ารัก
เห็นแล้วก็น่าจะยิ้มแต่ว่า
ขอโทษยามันแรงไปนิดนึง
สรุปเลยแล้วงง
สภาพคือแบบพี่ปิง
เราสภาพเป็นไง
พี่ปิงโอเค
ก็คือมึนยาอย่างเงี้ยเหรอมึนยาอยู่
ใช
เออ่
โอ้ฉีดเยอะมาก
ใช่ก็เลย อยู่ได้ไม่นาน
อืม
แล้วให้อะไรบอกได้ไหมคะ
ให้อะไร
เอออ่ะพี่ฟรีนมาเลย
เออบอกเออ
เออถูกใจไหมถูกใจไหม
accessory ใช่ค่ะ
ใส่มาไหมวันนี้มีไหมในร่าง
สวย
แทนคอ
หนูไม่บอกหรอก
ใบได้ไหมใบได้ไหม
เดี๋ยวก็เห
ส่ว็นไหนใบได้ไหมใบหน่อย
น
เออ
แต่อันนี้หนูซื้อเอง
อะไรต้อง
สรุปไม่ใช่อันนี้
ที่พูดเลยนะ
เมื่อกี้งงอยู่ต้องหูหรือแหวน
เออ
เออ
เออโอ้โห
แต่ว่าถูกใจเนาะถูกใจ
กิฟหนีบผม
กิน
กิฟโอ้โห
ต้องหูน้องบอกแล้ว
ไป
ยูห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 ู
ต้องหู
ให้ hairpiece
แฮปปี้ เอาเข้าหน่อยเพราะว่าช่วงนี้บางมาก
ใช่พี่จะมา
หนูน้องรู้จักกับว่าผมผี
อ๋อ
เออ
เหรอครับผม
แต่ว่าเราสองคน step ต่อไปในชีวิตคือยังไงหลังจากนี้ก้าวต่อไป
โอ้รันงานปกติค่ะก็จะสู้เท่าที่ไหวเลยค่ะใช่เพราะว่าเราอยากให้มองเป็น
อืม อืม
part ของนักแสดงศิลปินที่
อืม
โคจรงานกันด้วยกันเนาะในสิ่งนั้น
อืม
เราก็ทำงานด้วยกันเรื่อยๆ
Yes
ส่วนโปรเจกต์ต่อไปมีอะไร
เราพูดอันนั้น ที่เราจะปิด
ไม่ได้
อ๋อโอ เคอ๋อแล้วพูดไป
ยังพูดไม่ได้
เราพูดไปแล้วด้วย
ก็ไม่เป็นไรก็เรียกว่า
<laughs> พูดสักหน่อยน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ใช่
แต่มันอยู่ใน Challenger ไอกับพี่ก๊อฟอ๋อไม่มี
ได้ไหมพูดได้
รู้ค่ะ
อยู่เปล่าอยู่
ไม่เป็นไรก็เรียกว่า
อยู่ใช่ใช่คือหลังจากนี้น่าจะมีอันนี้ก่อนยูเรนัส
เหรอ จริงเหรอ อ่ะยูเรนัสก่อนละกัน จะมีการเอ้ย
แล้ว อ้าว
อ่ะ
<laughs> มียูเรนัสค่ะมีหนังใช่ค่ะน่าจะได้
โป๊ะ
launch เร็วๆนี้
ใช
เออ่
ค่ะ
ก็เราถ่าย pilot ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนได้ดูแล้วยูเรนัส
มี
อืม
จะมีความ
อย่า
yeah <laughs> น่าดูน่าดู
ย่าเออบอกไม่ได้ห้าม spoil
หนังน้องอ่ะ
หนังหนู
หนังน้องจะไป ต่างประเทศเลยค่ะ
Long Live Love ใช่จะไปต่างประเทศค่ะ ก็จะมีตอนนี้ นิวยอร์กกับบราซิล ยังพูดไม่ได้ว่าน้องเบคจะไปที่ไหน
อืม อุ้ยแต่น้องเบคไปเลยเหรอ
น้องเบคไป
อุ้ย
เอ้ย
L L L ใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้คือหนูจะไปโปรโมท
L L L สักอันหนึงแล้วกันให้ทุกคนเดาดู
L L
อ่า
อุ้ย อันนี้คือร้อยล้านไปฉลองที่นู่นเลยไหม
ตอนนี้ยังมุงสู่ปะ
มุ่ง
มุ่งสู
มุ่ง
มุ่ง
มุงสู่
่
มุ่งสู่ลูก
มุง
มุ่งลูกมุ่ง
มุ่ง
มุง
มุ่งเออ
เออ
มุ่งสู่ 100 ล้าน
มุ่งสู่ร้อยล้านใช่ใช่ค่ะแต่เหมือนน่าจะอยู่ลง
เออ
100 ล้าน
1 เดือนมั้งคะ
ยาวขนาดนั้นเลยเหรอลูก
น่าจะอยู่ในอีกหนึ่งเดือน
I think so.
เออ เออ อ่ะโอเค
โอเค
โอเคไหมคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
เออ
แล้วก็มี
อะไรมีอะไรอีก
อ๋อมีอะไรอีก
fitting
พี่ตัดอะไรเลยนะลูก
fitting
ที่
เออ
ที่พูดไม่ได้
พูดไม่ได้
เออต้องพูด
เออ
ฝั่งนี้อื้อแล้ว
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
ติดตามเหมือนกัน
ใช่เราติดตาม
เก่งมาก
อ่ะ สองคนขึ้นไปยืนบนขอบจะได้
ค่ะ
ขอบคุณ
insert
ยืนข้างบนหน่อยจ้า
ค่ะ
ไปลูกไป
โอเค
ยืนข้างบน insert